เจดีย์ประธานวัดแม่นางปลื้มเป็นหนึ่งในสองวัดในอยุธยา มีลักษณะเด่นที่มีสิงห์อยู่บนฐานล่างล้อมรอบเจดีย์ องค์เจดีย์เป็นทรงระฆังบนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกันสองชั้น ชั้นฐานที่เป็นลานประทักษิณประดับด้วยปูนปั้นรูปสิงห์ล้อมโดยรอบ ซึ่งน่าจะดัดแปลงมาจากคติเจดีย์ช้างล้อมที่นิยมในสมัยสุโขทัย โดยใบหน้าและท่าทางของสิงห์ที่วัดแม่นางปลื้มเทียบเคียงคล้ายสิงห์เขมร แต่ลวดลายแผงอกประกอบด้วยลายกนกแบบอยุธยาตอนต้น สิงห์ที่นี่มีลักษณะเดียวกับสิงห์ที่วัดธรรมิกราชแต่สภาพสมบูรณ์มากกว่า ส่วนฐานใต้องค์ระฆังประดับด้วยมาลัยเถาซึ่งเป็นรูปแบบเฉพาะของอยุธยา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย